สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีหลังหวยออกครับทุกท่าน เมื่อวานก็ทราบผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วนะครับ รางวัลที่ 1 ได้แก่ 187221 สองตัวล่าง 38 สอบผ่านกันไหมครับ มาทุกท่าน มาดูแนวทางของอาจารย์ที่เข้าไว้เป็นข้อมูลตามต่องวดใหม่ แนวทางแรกก็จะเป็นแนวทางสองตัวล่างชุดเต็มของแอดดังเม็ดทราย มี 38 ตรงๆ เลยนะครับ งวดใหม่มาแล้วทุกท่านตามต่อได้ ต่อมาก็จะเป็นชุดเต็มเหนือใต้นะครับ ของแอดศรีสะเกษกันเอง งวดนี้อาจารย์เข้าสองชุดเลยนะครับ มี 12 กับ 38 นะครับ 12 กับ 38 ต่อมาก็เป็นแนวทางของแอดคนล่าฝันนะครับ ชุดนี้ของอาจารย์มี 83 นะครับ 83 ก็เข้าตัวกลับ ต่อมาครับ ไปนี้ของเศษคมนะครับ มี 83 เข้าตัวกลับทุกท่าน สูตรคำนวณเลขเด่นก็เข้านะครับ เด่น 3 ต่อมาก็ล่างชุดเต็มของแอดนานานะครับ มี 38 ครับ อีกข้อมูลหนึ่งของแอดคนล่าฝันก็คือใบนี้ แนวทางของอาจารย์ให้มาสามชุด หนึ่งในนั้นมี 83 นะครับ 83 เข้าตัวกลับ ต่อมาก็คู่ท้ายบนล่างชุดเต็มของแอดยายผาเข้าสองชุดนะครับ มี 83 กับ 12 ต่อมาก็ล่างชุดเต็มของแอดคานมี 38 ตรงๆ เลยนะครับ หวยออก 221 338 นะครับ มาต่อกันที่แนวทางล่างชุดเต็มของแอดชวโรจน์ อาจารย์ทำได้เก้าชุด หนึ่งในนั้นก็คือ 38 นะครับ เข้าตรงๆ ต่อมาก็ข้อมูลชุด 3 ตัวบนนะครับ ของอาจารย์ธนศักดิ์ อาจารย์ทำได้ 212 นะครับ ก็เข้าตัวกลับทุกท่าน หวยออก 221 ต่อมาจะเป็นแนวทางชุด 2 ตัวกระดาษขาว มี 83 นะครับ 83 ต่อมาก็ล่างชุดตัดของแอดคมนะครับ มี 83 นะครับ 83 เข้าตัวกลับ ต่อมาก็ขนมไทยของเจ๊นกนะครับ แนวทางของแอดขอกอดฝันมี 83 นะครับ 83 ต่อมาก็แนวทางของแอดพี่หมื่นนะครับ แอดพี่หมื่นมี 3883 ทุกท่าน ใบนี้แนวทางของแอดแว่นะครับ แอดเม็ดนุ่น ชุดเดียวของอาจารย์ 38 ตรงๆ เลยทุกท่าน หวยออก 38 ล่างนะครับ เข้าตรงๆ ต่อมาก็แนวทางของแอดเรนโบว์นะครับ แนวทางของอาจารย์มี 2 สูตร สูตรที่ 1 ก็คือสูตรพื้นหลังสีแดง สูตรนั้นหลุดนะครับ เข้าสูตรที่ 2 พื้นหลังสีขาว อาจารย์คำนวณมี 83 นะครับ 83 ต่อมาก็แนวทางชุดเต็มของแอดแมงปอนะครับ แอดแมงปอมี 38 ทุกท่าน เข้าตรงๆ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดนาอ้วน แอดนาอ้วนมี 21 ตรงๆ นะครับ เข้าบนทุกท่าน ข้างบนหวยออก 221 ต่อมาก็ล่างชุดเต็มแอดแสงเดือนนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 38 ตรงๆ นะครับ ลงไปล่าง ใบนี้จะเป็นแนวทางม้าวงในนะครับ ของอาจารย์ทำได้ 83 ทุกท่าน 83 ต่อมาก็แนวทางของแอดหมาน้อยคอยรัก เป็นข้อมูลเน้นหนักๆ แข็งๆ ของอาจารย์นะครับ ชุดเดียวของอาจารย์ทำได้ 83 ก็เข้าตัวกลับ ใจมักก็จัดไปโลด โชคดีกันไหมครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ที่เข้านะครับ ไว้เป็นข้อมูลตามต่องวดใหม่ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ